พี่ลงยัง
ยังเลยครับ
เอา <laughs> จะถามว่ากระแสน้ำไปทางไหนตอนนี้
ยังไม่ลงเลยไม่รู้ไปทางไหนน่าจะไปทางโน้นเลย
ไปนู่นนี่ปกติพี่เคยลงบ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่นะ ถ้าน้ำแห้งมันจะลงไปโน่น
โอเคถ้าน้ำเริ่มแห้งก็ไปทาง
ครับ ตกเบ็ดนะครับ
บ่าพี่ผมมาตามข่าว เมื่อคืนมีคนหาย
ตรงไหน
ตรงโซนนี้แหละ
ฮะ
ตรงโซนนี้มีคนหายหาหากุ้ง
เหรอ
แล้วหายตั้งแต่สามทุ่ม
ผู้ใหญ่หรือเด็ก
ผู้ใหญ่ยังไม่เจอเลยอ่ะ
อ้าว
พี่ ขอขอให้พี่เจอ <laughs> ไม่ได้ใช่ ถ้าถ้าถ้าเจอก็บุญนะพี่
ครับ
นะครับ เขาก็หากันอยู่เนี่ย
คนแถวนี้เหรอ
ครับคนหน้าเมือง
โอ้ทำไมมาหาทางนี้
อย่างเงี้ยพี่ปกติพวกผมก็มาจากทางนู้นเหมือนกันเหมือนกันเวลามาหาก็มาหากุ้งกันกลางคืนก็จะลงโซนนี้มั่งไปตรงหน้าเซ็นทราบ้าง
โอ้หากุ้งตามชายหาดนี่นะ
ฮะ
โอ้
เอาไฟส่องเนี่ย แต่วันนี้ ไม่รู้เขาอายุเยอะละ ค่อนข้างเยอะละ ผู้หญิง
ผู้หญิงด้วยนะ
ครับ
โอเค
เนี่ยผมก็มาดูไล่ล้อๆไปด้วยเขาเมื่อกี้กู้ภัยเขามาหากันแล้วแต่ตอนนี้เขาเขาคงยุติก่อนอะ
โอ
เพราะหาตั้งแต่เมื่อคืนพี่
้ โอ้มันไม่น่าไม่น่าหายนะอยู่แถวนี้เนาะ พูดถึง
ไม่โรคประจำตัวอาจจะเป็นไปได้พี่
โอ้น่าจะเป็นโรคประจำตัว เนื่องในน้ำ
เพราะอากาศมันอบอ้าวมากครับเมื่อคืนก็
ใช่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 
นะพี่แบบผมขี่รถล้อๆไปดู
โอเคครับโอเค
ครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ให้ข้อมูล
ครับผมครับผมครับ
ครับพี่ ขอให้ได้ปลาเยอะๆนะพี่นะ ผมก็นะเสียมารยาทไปนิดนึงก็บอกอยากอยากให้อยากให้เจออยากให้ ก็ลืมคิดว่า คนเรา บางทีเขาไม่ชอบอะเนาะเราเรา ก็กราบขออภัยพี่เขาแล้วกันนะครับถ้าเกิดพี่เขามาได้ดูคลิปเนี่ยก็แต่ขอโทษเขาไปแล้วเมื่อกี้ เราไม่กลัวไงเราเราเราโอเคไงแต่เขาคนบางคนเขาไม่ไม่ไม่ชอบเลยเรื่องแบบเนี้ย ผมก็ลืมนึกไปนะครับ ด้วยใจที่ว่าอยากช่วย น้ำลงใช่ไหมน้ำลงก็ไปทางนี้พี่ก็บอก ไปดูตรงปลายแหลมนู่นเลย ตรงนี้มันก็รกร้างสุดๆแต่ทุกคนเข้ามาตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวสุดๆเหมือนกัน ข้างในนู้นมันเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ไม่รู้ สังเกตความเคลื่อนไหว ต้องระมัดระวังตัวสุดๆทุกคนมันไม่ได้อันตรายแต่เรื่อง สิ่งลี้ลับหรอก เรื่องคนเนี่ยน่ากลัว มันมีสิ่งปลูกสร้างอะไรไม่รู้อยู่ตรงจุดบริเวณนู้นนะ มีรอยรถเลี้ยวเข้าไปด้วยมีรอยรถที่ว่าจะเป็นทางเข้าไปได้ ถ้าเกิดว่าตรงนั้น มีคนเข้ามาอยู่นะอันนี้เรา ต้องระมัดระวังให้ดี ไม่รู้ว่าเขามาใช้พื้นที่ทำอะไรนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเดินดู ตรงบริเวณริมริมหาดเลาะไปจนถึงปลายแหลมตรงนู้นเลย